ตอนนี้เป็นเวลาตี 3 3 นาทีอุ้ยขาใครวะเฮียคงหนีไม่ทันละหาที่หลบก่อนโอ้ยไม่มีที่หลบหลบหลังเก้าอี้ตัวนี้แหละเฮ้ยไอคนนั้นนี่หว่าอย่าเดินเข้ามานะเว้ยเฮียอย่าเข้ามาข้างในนะเว้ยตอนนี้ผมตัวสั่นเลยกลัวมันจะเห็นผมออกไปแล้ว เดินไปแล้ว โอ้รอดดีนะที่มันยังมองไม่เห็นเรา ผมก็เลยแอบเดินมาส่องดูมันว่ามันยังอยู่หรือว่ามันหายไปแล้ว โอเค ไม่เห็นรอดละ ผมก็เลยคิดว่าจะนั่งเล่นโทรศัพท์แอบๆบริเวณตรงนี้ก่อน ผมนั่งดูเฟซจนเพลินมาก ตอนนี้เป็นเวลาตี 5กว่าเกือบจะ6 โมงแล้ว ผมเลยคิดว่าผมควรออกไปจากป่าแห่งนี้ให้เร็วที่สุด เพราะว่ามันเช้าแล้ว เดี๋ยวเพื่อนผมมันจะมาก่อน เอ้ยนี่ตัวอะไรวะ เอ้ยกระต่ายป่าตอนกลางคืนผมเดินทำไมไม่เห็นแบบนี้วะ โอ้โห มีทางสามแยก ดีนะที่มีป้ายบอก อันนี้อะไรเนี่ย ไปยังศูนย์บริการเหรอ และอีกฝั่งหนึ่งคืออะไรวะ โซนป่าที่2เหรอ โอ้ผมคงไม่ไปต่อแล้วล่ะ ผมคงจะกลับแล้วล่ะ ผมเลยคิดว่าป่าแห่งนี้มีโซน1โซน2ด้วยเหรอวะ แสดงว่าพื้นที่มันกว้างกว่านี้นะ อ๋อ นี่ไงถึงแล้วมันวนกลับมาที่เดิม เอ้ยนั่นเพื่อนเรานี่หว่า เฮ้ยอุโน่เอ็งมาแต่เช้าจังวะ
กูว่าจะมาหาลุงนะแต่ว่าลุงเขายังไม่มา
กูคิดว่าลุงน่าจะมาตอน7 โมงอะนะ
แล้วป่าที่มึงไปเดินสำรวจอะ